สวัสดีครับ กลับมาพบสิงห์หลังโกกันเช่นเคยนะครับ กับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ วันนี้ผมก็เตรียมคู่บอลดีคู่บอลเด็ดมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้กับทุกๆท่านได้รับชมและรับฟังอีกเหมือนเคยนะฮะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมเตรียมมาทั้งหมด สาม คู่เด็ดๆด้วยกันแล้วนะครับ คู่แรกของเรานะครับเตะกันตอน สองทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะฮะ เป็นศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะฮะ โดยที่ทีมชาติไทยของเรานะครับ ยกทัพบุกไปเยือนฟิลิปปินส์ฮะ แฟนบอลชาวไทยนี่เตรียมเฮเตรียมเชียร์รอได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นศึกจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ซึ่งจะเล่นกันในเวลาตีสองครึ่งฮะ เป็นไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับ เปิดบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ดครับ และคู่สุดท้ายของเรานะครับ เป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลกับอิปสวิชทาวน์นะครับ ซึ่งจะเตะกันในเวลาตีสามสิบห้านาทีตามเวลาบ้านเรานะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อยากจะฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆ ให้กับเพื่อนๆ ที่เป็นคอสายกีฬาทุกๆ คนนะฮะ วันนี้เนี่ยเรามีโบนัสให้เพิ่มถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน ใครสนใจนะครับ เข้าไปที่บ้านเขียวของเรานะฮะ พิมพ์ แอท เอส ไอ เอ เอ็ม สองหนึ่งสอง นะครับ แอท เอส ไอ เอ เอ็ม สองหนึ่งสอง แล้วก็เข้าไปพูดคุยไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่นี่เลยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกของเรากันก่อนนะครับ เป็นศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะฮะ ทีมขุนพลช้างศึกของเรานะฮะ ทีมชาติไทยเนี่ยยกพลบุกไปเยือนทีมชาติฟิลิปปินส์ในเวลา สองทุ่มนะครับ คู่นี้นี่แฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมชาติไทยของเรานะครับ ต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะฮะ เพดานสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี่ต้องบอกว่าทีมชาติไทยเรากินขาดครับ สิบ นัดล่าสุดเจอกันทุกรายการฮะ ไทยชนะได้ถึง แปด และเสมอไป สอง ไม่เคยแพ้ฟิลิปปินส์เลยนะฮะ ล่าสุดที่เจอกันนี้ก็คือฟุตบอลคิงคัพนะฮะที่ไทยชนะฟิลิปปินส์ไปถึง สามหนึ่ง นะครับ โดยที่เวลาทีมชาติไทยไปเยือนฟิลิปปินส์ ห้า ครั้งเนี่ยไม่แพ้เหมือนกันครับชนะ สาม เสมอ สอง นะครับ สถิติทีมชาติไทยของเรานี่ดูข่มดูดีกว่าเยอะเลยครับ มาดูฟอร์มการเล่นของเจ้าภาพฟิลิปปินส์กันก่อนฮะ ในศึกเอเชียนคัพหนนี้นี่รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยฟิลิปปินส์นี่เสมอ สาม นัดรวดเลยนะฮะไม่ชนะใครเลยนะครับ แต่ก็ยังดีพอที่จะเข้ามารอบ แปด ทีมสุดท้ายนะฮะ โดยที่รอบ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าพลิกล็อกถล่มฮะบุกไปอัดอินโดนีเซีย หนึ่งศูนย์ นะฮะทำให้เข้ารอบรองชนะเลิศมาเจอไทยได้ในวันนี้ครับ ส่วนฟอร์มของทีมชาติไทยในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้นะครับ ฟอร์มการเล่นก็ยังอยู่ในมาตรฐานนะฮะ รอบแบ่งกลุ่มนี่ชนะรวดมา สาม นัดเลยฮะ ชนะตีมอร์ สิบศูนย์ ฮะ ชนะมาเลเซีย หนึ่งศูนย์ ฮะ บุกไปถล่มสิงคโปร์ สี่สอง ครับ และล่าสุดในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนี่เปิดบ้านชนะกัมพูชามาได้ สามสอง ครับ และถ้าดูตั้งแต่อิชิอิเข้ามานะครับ สิบ นัดล่าสุดทุกรายการเนี่ยไทยชนะ แปด เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ อาจารย์อิชิอินี่ของจริงครับ ถึงแม้บางนัดบางเกมเล่นไม่ค่อยดีเล่นไม่ค่อยไหลลื่น แต่ก็ยังได้ผลสกอร์ผลคะแนนตามที่ยังต้องการได้นะครับ ถึงแม้จะขาดผู้เล่นตัวหลักๆไปเยอะนะฮะ แต่ด้วยระบบที่อาจารย์อิชิวางไว้ให้กับทีมชาติไทยเนี่ยทำให้ตัวที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ยังเล่นได้ทดแทนได้ดีนะฮะทำให้ฟอร์มก็ยังถือว่าดีต่อเนื่องนะครับ ไม่แย่นะฮะ วันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับร่วมส่งกำลังใจร่วมเชียร์ไปกับพวกเรานะฮะเชียร์ทีมชาติไทยขุนพลของเราเนี่ยให้บุกไปถล่มได้ในเลกแรกนะฮะเลกสองกลับมาจะได้สบายๆหน่อยครับ และยิ่งด้วยเงื่อนไขลูกควบลูกครึ่งเนี่ยผมว่าทีมชาติไทยอ่ะสบายๆครับวันนี้ผมว่าไม่ชนะ สองศูนย์ ก็ สามศูนย์ แน่นอนครับอยู่ทีมชาติไทยได้เลยฮะมาต่อกันคู่ที่สองของเรานะครับกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับในเวลาตีสองครึ่งฮะ ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะฮะแฮนดิแคปคู่นี้นี่เปิดมาเป็นเจ้าบ้านไบรตันต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับสกอร์สูงต่ำเพดานอยู่ที่ สามต่อ สามจุดห้า นะฮะอันดับตารางคะแนนตอนนี้นี่ไม่ต่างกันฮะสูสีกันเลยครับเจ้าบ้านไบรตันเนี่ยอยู่อันดับสิบฮะมียี่สิบห้าแต้มครับแข่งสิบเจ็ดนัดชนะหกเสมอเจ็ดแพ้สี่นะครับ ยิงได้ยี่สิบเจ็ดลูกและเสียไปถึงยี่สิบหกลูกนะครับอัตรา win rate อยู่ที่ สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นฮะ สถิติการเล่นเป็นเจ้าบ้านในลีกปีนี้ฮะแปดนัดนี่ชนะได้ถึงสามนะครับเสมอไปสี่และแพ้แค่แมตช์เดียวครับยิงได้สิบสามลูกเสียสิบสองลูกอัตรา win rate อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะส่วนทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสองของตารางครับมียี่สิบสามแต้มฮะสิบเจ็ดนัดชนะเจ็ดนะฮะเสมอสองแพ้แปดนะฮะยิงได้สามสิบสองเสียไปสามสิบสองนะครับอัตรา win rate อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยที่สถิติการเล่นเป็นทีมเยือนนี่ไม่ดีครับแปดนัดนี่ไม่ชนะใครเลยฮะเสมอหนึ่งและแพ้ถึงเจ็ดนะครับยิงได้หกลูกและเสียไปสิบหกลูกอัตรา win rate ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยครับ Head to Head ของคู่นี้นะครับสิบนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นไบรตันนะครับทำได้ดีกว่าเล็กน้อยฮะชนะสี่เสมอสามและแพ้สามนะครับโดยที่ปีที่แล้วเนี่ยไบรตันไม่แพ้เบรนท์ฟอร์ดเลยนะเล่นในบ้านเนี่ยชนะไป สองหนึ่ง แล้วก็บุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเสมอได้ศูนย์ต่อศูนย์ครับและเวลาที่เบรนท์ฟอร์ดมาเยือนไบรตันนะครับถ้านับการแข่งขันแบบเป็นทางการนะฮะในพรีเมียร์ลีกนี่เบรนท์ฟอร์ดยังไม่เคยบุกมาชนะไบรตันได้เลยนะครับแมตช์ที่เบรนท์ฟอร์ดบุกมาชนะไบรตันได้นี่ต้องย้อนไปอ่าศึกแชมเปี้ยนชิพในปี สองพันสิบหก นู่นเลยครับมาส่องฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านกันก่อนฮะไบรตันตอนนี้เนี่ยสิบนัดล่าสุดไม่ดีเลยครับทุกรายการนี่ชนะได้แค่สองเสมอสี่และแพ้ไปสี่นะครับนัดล่าสุดนี่เพิ่งเสมอเวสต์แฮมไป หนึ่งหนึ่ง ฮะโดยที่สถิติเวลาเล่นในบ้านของไบรตันห้านัดหลังสุดในลีกฮะชนะได้แค่แมตช์เดียวนะครับคือชนะแมนซิตี้ สองหนึ่ง ฮะนอกนั้นนี่แพ้คริสตัลพาเลซ สามหนึ่ง นะครับเสมอเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งหนึ่ง และแพ้ลิเวอร์พูล สองสาม นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนฟอร์มตอนนี้ก็ไม่ต่างกันครับสิบนัดล่าสุดทุกรายการนี่ชนะได้แค่สามเสมอสองและแพ้ไปถึงห้านะครับนัดล่าสุดนี้เปิดบ้านแพ้ให้กับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ไป สองต่อศูนย์ เลยครับและอย่างที่บอกครับสถิติการเล่นเป็นทีมเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะฮะปีนี้เนี่ยย่ำแย่มากๆครับสิบนัดล่าสุดเนี่ยชนะได้แค่แมตช์เดียวนะครับคือชนะโคเชสเตอร์ในเกมลีกคัพนะฮะนอกนั้นนี่เสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงแปดนะครับโดยที่ตอนนี้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดไม่ชนะใครมาแปดนัดติดแล้วนะครับ ข้ามมาดูความพร้อมของตัวผู้เล่นทั้งสองทีมกันหน่อยครับ เจ้าบ้านไบรตันครับ ตอนนี้ยังขาดเจมมินเนอร์นะฮะ แดนนี่เวลเบกครับ เฟอร์ดี้คาดิกูฮะ แจ็คฮินเชลวูดนะครับ อดัมเวฟเตอร์ และซอลลี่มาร์ทครับ ส่วนทางทีมเยือนนะครับ ตัวหลักๆที่ยังเจ็บอยู่ก็คือมาติอัสยันเซนนะฮะ อารอนฮิกกี้ฮะ ริโก้เฮนรี่ครับ อีธานพินน็อกนะฮะ จิอาโก้ กุสตาโวนูเนส แล้วก็ฟานเดอร์เบิร์กนะครับ คาดการตัวผู้เล่นที่จะลงมาฟัดกันทั้งสองทีมนะฮะ ไบรตันมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ประตูเป็นเวอร์บุคเคนนะฮะ คู่เซนเตอร์เป็นฟานเฮเก้กับลูอิสดังนะครับ แบ็กซ้ายเป็นเอสซูเปนามแบ็กขวาเป็นเวลแมนนะครับ คู่กลางเป็นบาเลบ้ากับไวเฟอร์ฮะ ปีกซ้ายเป็นมิโตมะ ปีกขวาเป็นกูด้านะครับ กลางตัวรุกใช้เป็นจอร์จิโยรุตเตอร์นะฮะ ศูนย์หน้าเป็นจาวเปโดนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ประตูใช้เป็นแฟลกเคนนะฮะ คู่เซนเตอร์เป็นคอลลินกับเบนมีครับ แบ็คขวาเป็นคริสโตเฟอร์เอเจอร์ครับ แบ็คซ้ายเป็นเลวิสพอสเตอร์ฮะ กลาง สาม ตัวใช้เป็นวิตาลียาเนลนะครับ คริสเตียนนอร์กาดและมิเคลดัมกาดครับ สาม ตัวรุกใช้เป็นเควินชาร์ด เอมบูโม แล้วก็โยอันวิซ่าครับ สำหรับคู่นี้นี่ที่เปิดเงื่อนไขมาเป็นเจ้าบ้านไบรตันต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับ ที่จริงใจลึกๆเนี่ยผมว่าคู่นี้นี่น่าจะออกมารูปแบบเสมอกันมากกว่าฮะ แต่ถ้าดูจากสถิติการเล่นเป็นทีมเยือนของเบรนท์ฟอร์ดในปีนี้เนี่ยเรียกว่าย่ำแย่เลยครับ ไม่เคยชนะใครเลยในปีนี้ฮะ ผมว่าไบรตันเนี่ยถ้าครึ่งลูกเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ครับ ผมว่าอาจจะเบียดชนะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง ได้ครับ เพื่อนๆอยู่ฝั่งเจ้าบ้านไบรตันได้เลยครับ มาต่อกันคู่สุดท้ายของเรานะครับ ยังอยู่กับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่นะฮะ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิปสวิชทาวน์นะครับ ซึ่งจะเตะกันในเวลาตีสามสิบห้าตามเวลาประเทศไทยนะฮะ โดยแฮนดิแคปคู่นี้นี่เปิดมาเป็นเจ้าบ้านอาร์เซนอลต่อ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งเลยครับ เพดานสกอร์สูงต่ำอยู่ที่ สามจุดห้า ครับ ตารางคะแนนตอนนี้ฮะอาร์เซนอลมาอยู่ในอันดับ สาม ของตารางครับ มี สามสิบสาม แต้มแข่งไป สิบเจ็ด นัด ชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ สอง นะครับ ยิงได้ สามสิบสี่ และเสียไป สิบหก ประตูฮะ อัตรา win rate อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สถิติเวลาเล่นเป็นทีมเหย้านะฮะ แปด นัดในพรีเมียร์ลีกนี่ชนะได้ถึง ห้า ครับ เสมอ สาม แพ้ ศูนย์ นะฮะ ไม่แพ้ใครเลยในบ้านฮะ ปีนี้อาร์เซนอลยิงได้ สิบเจ็ด ลูกและเสียไป หก ลูกนะครับ อัตรา win rate อยู่ที่ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ สูงมากๆครับ ส่วนทีมเยือนอิปสวิชทาวน์ฮะ ตอนนี้อยู่ในอันดับ สิบเก้า ของตารางครับ เสี่ยงตกชั้นสูงฮะ สิบเจ็ด นัดมี สิบสอง แต้มครับ ชนะไป สอง นัดเสมอ หก แพ้ เก้า ยิงได้ สิบหก และเสีย สามสิบสอง ประตูครับ อัตรา win rate อยู่แค่ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ และเวลาเล่นเป็นทีมเยือนในปีนี้ครับ แปด นัดนี่ชนะได้ สอง เสมอ สอง และแพ้ไป สี่ ครับ ยิงได้ สิบ ลูก เสีย สิบหก ลูก อัตรา win rate อยู่แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ส่วน head to head ของคู่นี้นะครับ เจอกันทั้งหมดแค่ หก ครั้งเท่านั้นนะฮะ ล่าสุดที่เจอกันนี่ต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบเอ็ด นู่นเลยฮะ เป็นเกมลีกคัพนะครับ ที่อาร์เซนอลเนี่ยเปิดบ้านชนะได้ถึง สามศูนย์ นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนี่บุกไปแพ้อิปสวิช หนึ่งศูนย์ ก่อนนะ ซึ่งถ้าดูแค่ในพรีเมียร์ลีกที่เจอกันเนี่ยอาร์เซนอลยังไม่เคยแพ้ให้กับอิปสวิชเลยครับ ยิ่งถ้ามาดูฟอร์มการเล่นตอนนี้ของอาร์เซนอลนะฮะ สิบ นัดล่าสุดทุกรายการครับ ชนะได้ถึง เจ็ด เสมอ สาม และยังไม่แพ้ใครเลยครับ ล่าสุดเนี่ยบุกไปอัดคริสตัลพาเลซมาถึง ห้าหนึ่ง เลยทีเดียวครับ โดยสถิติเวลาที่อาร์เซนอลเล่นในเอมิเรตสเตเดียมปีนี้ครับ สิบ นัดล่าสุดทุกรายการนี้ยังไม่แพ้ใครเลยครับ ชนะได้ถึง แปด และเสมอ สอง นะครับ ฟอร์มในบ้านเนี่ยเรียกว่าแข็งแกร่งจริงๆครับสำหรับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลฮะ ซึ่งแตกต่างกับทีมเยือนเลยฮะที่ฟอร์มตอนนี้นี่แย่ครับ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการนี้ชนะได้แค่แมตช์เดียวฮะ คือบุกไปชนะวูฟแฮมตันอยู่ที่ สองหนึ่ง ครับ นอกนั้นในล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไป ศูนย์ต่อสี่ เลยครับ ฟอร์มแบบนี้นี่ไม่รู้จะต้านอาร์เซนอลไหวไหมฮะ ขยับมาดูความพร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีมกันบ้างครับ เจ้าถิ่นอาร์เซนอลฮะตัวเจ็บหลักๆก็ยังมีเบนไวท์ครับ โทมิยาสุครับ บูกาโยซาก้าครับ ลาฮิมสเตอร์ลิง แล้วก็อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกฮะที่ยังต้องเช็คความฟิตอยู่ครับ ส่วนทีมเยือนเนี่ยมีผู้เล่นติดโทษแบนอยู่หนึ่งคนครับ คือแซมมอร์ซี่นะฮะ ส่วนตัวผู้เล่นหลักๆที่ยังเจ็บอยู่ก็คือออกเบเน่ฮะ จอร์จเฮิร์ตครับ แล้วก็แอ็กเซลตวนเซเบ้ครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการจะลงสนามในวันนี้นะครับ เจ้าถิ่นอาร์เซนอลครับมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ ประตูใช้เป็นดาวิดรายาครับ คู่เซนเตอร์ใช้เป็นซาลิบาคู่กับกาเบรียลมากาเยสครับ แบ็กซ้ายใช้ริคาโดคาราเฟโอลี่นะครับ และแบ็กขวาเป็นยูเลนทิมเบอร์ครับ กลาง สาม ตัวครับ เป็นโทมัสปาเตฮะ ดีแคนไลส์ครับ แล้วก็เป็นจอมทัพมาตินโอเดกาดครับ ศูนย์หน้า สาม ตัวนี้เป็นทางมาตินเนลลี่อยู่ทางซ้ายครับ กาเบรียลเชซุสทางขวา แล้วก็เป็นไคฮาเวร์ตอยู่ตรงกลางครับ ตามผังที่ขึ้นมานะฮะ ส่วนทางทีมเยือนอิปสวิชในวันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ประตูใช้เป็นมูริกครับ แบ็คขวาเป็นคลาร์ก แบ็คซ้ายเป็นเดวิสนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นโอเชียกับเบอร์เกสนะครับ กลางรับ สอง ตัวใช้เจนคาสจัสเตยืนคู่กับคาวินฟิลิปครับ ปีกสองข้างใช้โอมารีฮัตชินสันนะครับ แล้วก็แซมมี่สโมดิกนะฮะ กลางตัวใช้เป็นคอนเนอร์แชปปลินนะฮะ ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นเลียมดีแลบครับ สำหรับคู่นี้นี่ไม่ต้องคิดเยอะครับ เจ้าถิ่นอาร์เซนอลเล่นในบ้านเนี่ยต่อเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ ถึงแม้วันนี้นี่เงื่อนไขจะเปิดมาเป็น สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งเนี่ย ผมว่ายังไงพลพรรคอาร์เซนอลเนี่ยยิงถึงแน่นอนครับ เพื่อนๆนี่จัดอาร์เซนอลไปได้เลยครับ วันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เป็นไงกันบ้างครับ สาม คู่ที่ผมคัดมาให้พี่น้องทุกคนเนี่ยไม่รู้ว่าถูกใจถูกชะตากันบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือจะคอมเมนต์ทายผลสกอร์กันสนุกๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากได้โบนัสพิเศษอย่าลืมนะฮะ เข้าไปที่บ้านเขียวของเรานะครับ แอท เอส ไอ เอ เอ็ม สองหนึ่งสอง นะครับ ตอนนี้เรามีโบนัสพิเศษเพิ่มเติมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับคอสายกีฬาทุกคนเลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่คิดว่า สาม คู่ที่ผมคัดมาให้เนี่ยยังไม่จุใจยังไม่พอเนี่ย ก็เข้าไปพูดคุยไปฟังวิเคราะห์คู่อื่นๆ เพิ่มเติมได้เหมือนกันครับ ที่บ้านเขียวของเราเช่นกันฮะ พิมพ์ แอท เอส ไอ เอ เอ็ม สองหนึ่งสอง แล้วไปดูคู่อื่นไปฟังวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนคติคู่อื่นๆเพิ่มเติมได้เลยครับ วันนี้ทางสิงห์หลังโกก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ